สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับช่องพระเครื่องทุกสายครับ ท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้ช่องพระเครื่องทุกสายด้วยครับ ใครที่เข้านะครับ มาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ เรามีพระเครื่องนะครับ มาให้ชมกันหลาย ๆ รุ่นนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับหรือชอบนะครับ สามารถกดแชร์กดไลค์ให้ช่องเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระปิดตามาฝากกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถดู EP ก่อนหน้าและ EP ย้อนหลังได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ที่ช่องพระเครื่องทุกสายนะครับ วันนี้ผมมีพระปิดตานะครับ มาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ท่านใดที่อยากจะเช่าบูชานะครับ สามารถติดต่อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ช่องพระเครื่องทุกสายนะครับ และก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมีพระปิดตานะครับ สวยๆเลยนะครับ มีน้อยหายากนะครับ มีอยู่1องค์นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อช่องพระเครื่องทุกสายมาได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ